ทุกคนเคยเจอปัญหาแบบนี้กันไหม น้องดุจนไม่สามารถจับอาบน้ำได้เลย เราแนะนำให้มาที่นี่ค่ะ DogstarGrooming
โดยปกติลูกค้าที่มาที่ร้านนะคะ ถ้าเป็นน้องหมาหรือน้องแมวที่ค่อนข้างจะหงุดหงิด เราก็จะมีตัวช่วยคือเจล Stress Release ค่ะ เราก็จะป้ายที่หูน้องก่อนอาบน้ำเพื่อช่วยให้น้องคลายเครียดค่ะ
ผลลัพธ์ที่สัมผัสได้หลังจากอาบน้ำเลยก็คือปกติอะน้องจะเครียดมาก แต่เนี่ยดูผ่อนคลายไม่เครียด แล้วก็ขนนุ่มด้วย มีกลิ่นหอมอ่อนๆติดตัวด้วยค่ะ ประทับใจ